ประชาชนชื่นชมโครงการปาหมอไปหาประชาชน ลดระยะเวลา ลดค่าใช้จ่าย เข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้หลากหลาย ทำหื้อผู้ป่วยได้เข้าสู่ระบบการรักษาอย่างรวดเร็ว เพิ่มโอกาสรอดชีวิตจากโรคมะเร็งนักยิ่งขึ้นเจ้า สำหรับโครงการปาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยกระทรวงสาธารณสุขน้อมถวายความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยการจัดบริการหน่วยแพทย์เฉพาะทาง เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง รวมถึงการคัดกรองความเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาสำคัญ สำหรับโครงการปาหมอไปหาปี้น้องประชาชน มีประชาชนนะเจ้าเข้ารับบริการแล้วกว่า 500,000 คน ซึ่งจัดในพื้นที่ 53 จังหวัด รวมจำนวนทั้งสิ้นกว่า 59 ครั้งตวยกั๋นเจ้า เบื้องต้นนี้มีประชาชนได้ฮับบริการรวมแล้วกว่า 515,840 ราย ในจำนวนนี้นะเจ้ามีการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งตี้เป๋นปัญหาสำคัญ โดยเฉพาะมะเร็งตับ มะเร็งเต้าน้ำดี มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งปากมดลูก รวมแล้วกว่า 202,162 รายเจ้า มีการส่งต่อผู้ที่มีความเสี่ยงเข้ารับการตรวจทางหัตถการค้นหามะเร็งกว่า 11,524 รายเจ้า ทำหื้อผู้ป่วยสามารถเข้าสู่ระบบของการฮักษาได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตจากโรคมะเร็งนักยิ่งขึ้น ติดตามข่าวสารของโครงการดีๆ ของกระทรวงสาธารณสุข และนโยบายของทางรัฐบาลได้ตี้เรดิโอเจียงใหม่